สวัสดีค่ะสาวๆสวยได้ไม่ยากวันนี้นะคะจะชวนสาวๆมาทำรีวิวกันค่ะ เสียงอาจจะกล้องไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ่ายในห้องน้ำวันนี้นะคะจะมารีวิวสองตัวนี้นะคะ เจ้า biore นะคะ เป็น biore เป็น cleansing oil ที่อ้อมใช้อยู่และ biore ซึ่งเป็นชีสแบบนี้ในการที่จะเช็ดทำความสะอาดใบหน้านะคะ วิดีโอนี้ไม่มีสปอนเซอร์เป็นเงินจากกระเป๋าสตางค์ของคุณพี่ล้วนๆนะคะคุณน้องอะมารีวิวให้ชมกันสองสิ่งนี้เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่พี่อ้อมใช้อยู่ในช่วงนี้นะคะ โดยเฉพาะเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้พี่อ้อมจะใช้พกไปต่างจังหวัดนะคะ เพราะว่าสะดวกและก็ง่ายคุณน้องไม่ต้องเดินทางแล้วก็หืมลืมสำลี บางทีก็ ลืมนู่นลืมนี่ลืมนั่นลืม cleansing oil ลืม cleansing milk ลืมสำลี ไม่จบไม่สิ้นค่ะคุณน้องสิ่งนี้ตัวเดียวจบนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เป็นสิ่งที่ถูกใจตรงนี้ก็เลยซื้อเจ้าตัวนี้มาตาม เพราะว่าเป็นคนชอบ cleansing oil อยู่แล้วนะคะอ่ะวันนี้มารีวิวให้ชมกันเริ่มตั้งแต่ตัวแรกก็จะใช้ครึ่งหน้า ครึ่งหน้าฝั่งขวามือจะใช้เป็น cleansing แบบชีตแบบนี้ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือจะใช้เป็น cleansing oil นะคะ เริ่มต้นอันนี้พี่อ้อมใส่ที่คาดผมพร้อมละดึงขนตาปลอมออกก่อน ให้ดูหน้าวันนี้ แต่งมา หนักหน่วงอันนี้ แต่งหน้าทุกขั้นตอนทุกสเต็ปนะคะ เปิดมาด้านในนี่ใช้งานเยินเห็นไหมคะ เปิดเข้ามาเชือกเขาก็จะมีไอตัวนี้ อ่ะ เสร็จแล้วก็ดึงออกมาค่ะ ดึงแผ่นออกมา ปึ๊บ เห็นไหมคะ แล้วก็จะเป็นแผ่นๆแบบนี้ คือสะดวกดีอะพี่อ้อมว่า หนึ่งแพ็คแบบนี้ แล้วสมัยนี้เขามี refill ด้วยนะ กล่องตัวเราก็ใช้ตัวเดิมไปแล้วเราก็เชิญซื้อแต่ refill เจ้าแผ่นด้านในมาเปลี่ยนได้เลย สะดวกดี ขนาดแผ่นกว้างประมาณนี้นะคะ ประมาณฝ่ามือ เห็นไหม ประมาณฝ่ามือพี่อ้อม ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ เริ่มต้นจากที่ดวงตากันก่อนฝั่งขวานะ ปิดไว้ตรงดวงตา ดูซิว่ามาสคาร่าแน่นๆแบบนี้จะออกไหม นี่สิ่งที่ติดออกมา อีกรอบ มันก็ดีตรงที่สะดวกรวดเร็วสบายดีนะคะ แต่ถ้าถามว่า สะอาดหมดจด ขนาดไหนนะคะ คือมันเป็น คล้ายๆกับใช้ cleansing water นะคะ แล้วก็ใส่อยู่ในรูปแบบแผ่นๆให้เราแบบนี้ เราก็เลยพกได้ง่าย อันนี้เป็นแนวทางให้สาวๆที่เดินทางไม่อยาก ขนไปหลายสิ่งหลายอย่างก็ใช้สิ่งนี้ได้ ก็สะอาดประมาณนึง มันมีสี่มุม เราก็พับสี่มุมเมืองเสร็จแล้วก็ค่อยๆพลิกไปเรื่อยๆ มาสคาร่าพี่อ้อมใช้กันน้ำนะคะ อืม เห็นไหม อืม เทียบกันสองข้าง ฝั่งนี้เราเช็ดไปอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ อย่างนี้นะ แล้วพลิกอีกฝั่งหนึ่งที่ยังสะอาดอยู่ ตาอีกรอบนึง เพราะว่าตรงตาเราแต่งหนักสุดไง ก็ต้องให้เวลาเขานิดนึง แล้วอย่าแรงกับเขานะคะ อืม เสร็จแล้ว คิ้ว ใจถึงมากลบคิ้วก่อน อย่าเพิ่งตกใจค่ะคุณน้องรีบกลับมา <laughs> อ่ะ เช็ดฝั่งนี้ อืม เผื่อใครมองหา cleansing ในรูปแบบที่บรรจุแพ็กเกจอะไรแบบนี้ เป็นชีสชีสเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ อืม ครึ่งหน้า อ่ะ รองพื้นและแป้ง เราก็พลิกต่อ อีกด้านหนึ่ง ซ้ำอีกค่ะ อืม นะ เริ่มไม่มีอะไรติดออกมาละ ซ้ำ อืม ให้ชมกัน bronzer contour ก็เช็ดออกได้อย่างง่ายได้ อ่ะ หนึ่งซี่ฝั่งนี้ กับสิ่งที่ใช้เจ้าตัวนี้เช็ดไป นะ ยังไม่จบกับการรีวิวของเราในวันนี้ เสร็จไปแล้วฝั่งขวานะคะ ต่อไปฝั่งซ้ายของเรา เราจะใช้ biore เป็น cleansing oil นะคะ ปริมาณอย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนล้างหน้า เน้นย้ำตลอด พี่อ้อมบีบมา หนึ่งปั๊มได้ประมาณนี้นะคะ เป็นตัวออยจะเป็นใสๆ คุณน้องเห็นไหมคะ ตัวออยจะใสๆอย่างนี้เลย เสร็จแล้วถูวน แล้วก็ ถูที่หน้า เขามีกลิ่นนะ กลิ่นจะหอมๆ ผสมน้ำหอมแหละ แต่เจ้าที่เป็นในรูปแบบชีสชีสเมื่อกี้จะไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมเลย ไม่มีกลิ่นอะไรเลย แต่อันนี้มีกลิ่น คนที่ชอบ คนที่ไม่ชอบน้ำหอมก็คงจะต้องหลีกเลี่ยงอะค่ะ นะ ตรงตา นี่ก็สามารถล้างตรงตาได้ เห็นไหม เบาๆกับเขานะคะ อย่ารุนแรง ล้างตาแล้วก็ไม่มีอาการของความผ้ามัวนะคะ ไม่มีความผ้ามัว นะ ค่อยๆล้าง คิ้วหายออกอย่างง่ายดาย เนี่ยค่ะ เขาละลายมาสคาร่าได้ดีนะ เห็นไหม อืม ก็ละลายออกมา อย่างง่ายดาย ไม่ทำให้ผ้ามัว เนื้อ cleansing oil แน่น ถ้าเทียบกับโคเซ่ ที่พี่อ้อมใช้อยู่ ตัวนี้ เนื้อออยล์จะเข้มข้นกว่า นะคะ อันนี้หมุนวนไป มาสคาร่า อืม นี่ แล้วเขาจะเปลี่ยนเป็นน้ำนมเวลาเจอน้ำ เปิดน้ำก่อน ได้ยินเสียงน้ำไหม ชึบ อืม เห็นไหมคะ เขาจะเปลี่ยนเป็นน้ำนม นี่ เดี๋ยวพี่อ้อมขอ ล้างนิดนึง เปิดก๊อกล้าง อันนี้ไปล้างหน้ามาแล้วนะคะ อืม ให้ชมกัน สำหรับฝั่งที่ใช้ cleansing oil ตรงตามาสคาร่ายังเหลือนิดนึงแหละ พี่อ้อมแอบใช้ cleansing แบบ ชีตๆตัวนี้ ย้ำไปอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าปกติเจ้า มาสคาร่าจะเป็นสิ่งที่ออกยากที่สุดอยู่แล้ว แต่ถือว่าเป็นการ ใช้ cleansing oil ที่ ที่โอเคนะ ไม่ได้รู้สึกเฟลอะไร อืม เออ รีเช็คอีกรอบหนึ่งก็ไม่มีอะไรติดออกมานะคะ อ่ะ เปรียบเทียบกันให้ดูอีกหนึ่งรอบ สองฝั่งของการใช้ แบบ ออยล์และแบบ แผ่นชีทแบบนี้กับหัวกับหาง อือหือ อืม เป็นยังไงกันบ้างกับการรีวิวในวันนี้นะคะ เผื่อให้สาวๆได้แบบไปตัดสินใจ เผื่อใครมองเจ้าสองตัวนี้อยู่ เพราะว่าเจ้าสองตัวนี้ก็หาซื้อง่ายตามซูเปอร์มาร์เก็ตราคาก็ไม่แรงนะคะ ใครที่ชอบการล้างหน้าแบบสะดวกสบายรวดเร็วขั้นตอนเดียวจบนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้นะสำหรับสาวๆคนไหนที่แต่งหน้าแน่นหน้าหนักอยากได้ความสะอาดล้ำลึกนะคะ แนะนำเป็น คลีนซิ่ง แบบ milk แบบ oil แบบนี้นะจ๊ะ อ่ะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปล้างหน้าล้างตาอาบน้ำก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ